สวัสดีครับสามยอดอุดรธานีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ เครื่องหัวเดี่ยว ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตรงรุ่นนะครับ เป็นเครื่องหัวเดี่ยว นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่า ตัวเดิมมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเดิมที่ตั้งมานะครับ อันนี้ผมรื้อทำใหม่ แล้วก็ปรับแต่งเม็ดข้าวให้สวยด้วย นะครับ ปกติเครื่องเดิมจะเป็นพัดลมตัวเดิมนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับที่มา กับเครื่องนะครับ จะเป็นแบบนี้ ข้างในนะครับ แต่ว่า ลูกค้าอยากได้สีครั้งเดียวแล้วเป็นลำอ่อนเลยนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวสีแล้ว เป็นลำอ่อนเลยนะครับ เป็นชุดของมันนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้หนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับสายพานนะครับ ตัวนี้มันทำงานหนักนะครับ มันต้องได้ใช้สายพาน timing ผมได้ปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งระบบมอเตอร์ เรียบร้อยเหลือแค่ เอาพัดลมตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้สั่งทำพิเศษนะครับ สั่งทำพิเศษ ก็ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 นะครับ ช่างตุ้มครับ เดี๋ยวทำเสร็จ เดี๋ยวผมจะลงคลิป การทำงานเครื่องให้ดูนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของสามยอดอุดรหรือช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ